ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไร เพราะว่าภาคเหนือภาคอีสานตอนนี้เริ่มจะหนักแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะน้ำล้นตลิ่งนะคะ มีบางจุดค่ะ ก็คือมีแนวโน้มน้ำเพิ่มสูง สี่ถึงหก เมตรนะคะเพราะว่าอาจจะท่วมหลายพื้นที่ก็เป็นได้ต้องมาดูกันค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าในขณะนี้ต้องบอกว่าหลายพื้นที่นะคะ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ หลายจังหวัดยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้น โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนัก เก้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งก็ตกต่อเนื่องกันไปค่ะ สาเหตุเพราะว่าร่องมรสุมกำลังแรงนั้นพาดผ่านพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยนะคะทำให้ขณะนี้นะคะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยเฉพาะฝนตกหนักแถวบริเวณภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ค่ะซึ่งพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะร่องมรสุมตอนนี้พาดผ่านอยู่บริเวณนี้พอดีมันก็เลยทำให้เกิดฝนตกหนักกันอย่างต่อเนื่องค่ะต้องมาดูกันค่ะว่าหลายพื้นที่กระทบอย่างไรเพราะว่าวันนี้กองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะคะเตือนสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่งนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่แม่น้ำยมนะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะมีแนวโน้มน้ำเพิ่มขึ้น สี่ถึงหก เมตรนะคะแถวแถวจังหวัดแพร่อำเภอวังชิ้นค่ะส่วนที่จังหวัดสุโขทัยนะคะก็จะอยู่แถวแถวบริเวณอำเภอศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสำโรงอำเภอสวรรคโลกแล้วก็อำเภอเมืองสุโขทัยน้ำเพิ่มขึ้น สี่ถึงหก เมตรนะคะนอกจากนี้ที่จังหวัดน่านนะคะตอนนี้แม่น้ำน่านก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะที่อำเภอเมืองน่านแล้วก็อำเภอเวียงสานะคะต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดทีนี้ความเสียหายโดยภาพรวมเป็นอย่างไรวันนี้ดิฉันมีภาพดาวเทียมคอสโมสกายเมดวันนะคะโดยจิสด้าระบุว่าพบพื้นที่น้ำท่วมบางส่วนที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีฟ้าๆเป็นวงกลมนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดแพร่ค่ะตอนนี้นะคะในจังหวัดน่านนั้นมีสามอำเภอสิบเจ็ดตำบลรวมพื้นที่น้ำท่วมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ไร่และที่จังหวัดแพร่นะคะมีสองอำเภอสิบเอ็ดตำบลรวมพื้นที่น้ำท่วมนะคะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่จากสถานการณ์ฝนตกหนักหลายพื้นที่นั่นเองส่วนเกษตรกรนะคะตอนนี้ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันเพราะว่าดาวเทียมคอสโมสกายเมดวันยังระบุพื้นที่เกษตรนะคะที่ถูกน้ำท่วมหลายพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นาข้าวค่ะโดยรวมแล้วนะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ส่วนใหญ่เป็นบริเวณริมแม่น้ำนะคะสายหลักตามลำน้ำย่อยซึ่งแบ่งเป็นพื้นที่นาข้าวของจังหวัดน่านในอำเภอภูเพียงอำเภอเมืองน่านและก็อำเภอเวียงสานะคะมีพื้นที่อยู่ที่ หกพัน นะคะเก้าร้อย กว่าไร่ค่ะซึ่งที่อำเภอเมืองแพร่แล้วก็อำเภอเมืองสองก็มีพื้นที่โดยรวมประมาณ แปดพันสามร้อยยี่สิบ ไร่นั่นเองค่ะก็ถือว่าสถานการณ์น้ำนั้นค่อนข้างที่จะต้องมีการเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับสถานการณ์วันนี้พื้นที่เสี่ยงยังคงมีอยู่ค่ะฝนยังตกต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะอย่างพื้นที่ภาคเหนือค่ะแถวแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์นะคะยังมีอยู่ส่วนพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬชัยภูมิแล้วก็จังหวัดขอนแก่นนะคะ นอกจากนี้พื้นที่ภาคกลางได้รับผลกระทบเหมือนกันฝนตกหนักอยู่ที่แถวๆจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีจังหวัดราชบุรีนะคะขณะเดียวกันพื้นที่ทางภาคตะวันออกนะคะแถวๆสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนั่นเองค่ะหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะเป็นต้นไปคือพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีปริมาณฝนนั้นลดลงนะคะแต่น้ำที่หลากหลายพื้นที่ยังมีต่อเนื่องเราต้องจัดการบริหารจัดการน้ำที่อยู่บนดินค่ะเพราะว่าอิทธิพลจากร่องฝนที่ผ่านมาดูเหมือนมีแนวโน้มที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวแนวโน้มฝนตอนนี้นะคะต้องบอกว่าถือว่าเป็นการส่งผลดีต่อน้ำที่ไหลลงเขื่อนเพราะว่าน้ำแต่ละพื้นที่ที่ไหลตรงลำน้ำนั้นอาจจะเข้าเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยบำรุงแดนแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ